ในบรรดากลุ่มที่ต่อต้านอิสราเอลในเวลานี้มันมีอยู่สองลักษณะ กลุ่มแรกเป็นกลุ่ม resistance เป็นตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐที่ติดอาวุธ กลุ่มที่สองเป็นรัฐบาลของชาติอาหรับที่ต่อต้านอิสราเอลด้วยกำลังอาวุธ ทางใต้ของอิสราเอลนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มฮูซี่ในเยเมน ทางตอนเหนืออิสราเอลนั้นเนี่ยมีกลุ่มฮิซบุลลอฮ์นะในเลบานอน ส่วนในซีเรียนั้นเนี่ยมีทั้งรัฐบาลซีเรียที่ต่อต้านอิสราเอล แล้วก็มีทั้งกลุ่มติดอาวุธนะของพรรคบาธส่วนในอิรักก็มีกลุ่มชีอะห์ เครือข่าย non-state actor ที่ต่อต้านอิสราเอลเนี่ยนะเรียกรวมกันนะว่า Axis of Resistance หรือว่ากลุ่มอักษะ ขณะนี้เนี่ยทุกกลุ่มได้ขยับตัวอย่างชัดเจน ดังนั้นที่เห็นภาพชัดเจนแล้วก็คือว่ากลุ่ม non-state actor เหล่านี้เนี่ยได้เริ่มต้นแล้วในการที่จะโจมตีอิสราเอลจากหลากหลายแนวรบ ที่ผ่านมาทางกลุ่มฮูซี่นะของเยเมนเนี่ยได้ยิงขีปนาวุธเนี่ยเข้าไปในอิสราเอลแล้วเนี่ยจำนวนสามลูกด้วยกัน ระยะทางจากเยเมนเนี่ยไปที่อิสราเอลนั้นเนี่ยระยะ หนึ่งพัน ไมล์ก็ หนึ่งพันหกร้อย กิโล ศักยภาพที่จะยิงขีปนาวุธระยะ หนึ่งพันหกร้อย กิโลได้เนี่ย ฮูซี่ไม่ธรรมดา จากสถานการณ์เช่นนี้สำหรับอิสราเอลแล้วเนี่ยไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีสำหรับอิสราเอลเลยลำพังต่อสู้กับฮามาสในกาซานี้ก็ลำบากแล้ว แต่เวลานี้ยังจะเจอการต้านทานเนี่ยจากกลุ่มต่างๆเนี่ยสารพัดทิศทางไม่ใช่บรรยากาศที่จะเอื้ออำนวยในการทำสงครามให้กับอิสราเอล แล้วก็ประกอบด้วยประชาคมระหว่างประเทศในเวลานี้เนี่ยมีทิศทางที่จะเห็นใจชาวปาเลสไตน์เนี่ยมากกว่ารัฐบาลอิสราเอลนะจาก การกระทำที่ทำให้เกิดผู้บาดเจ็บเสียชีวิตล้มตายจำนวนมาก หมายความว่าอิสราเอลนั้นเนี่ย ได้ พ่ายแพ้ทางด้านการทูตและทางการเมืองไปเรียบร้อยแล้ว วัตถุประสงค์ทางด้านการทหารเนี่ยเขาตั้งเป้าชัดเจนอยู่แล้วฮะก็คือการถอนรากถอนโคน กลุ่มฮามาสให้หมดสิ้นไป ดังนั้นถ้าพิจารณาจากข้อเดียวนี้ตราบใดที่ฮามาส ยังไม่ถูกถอนรากถอนโคน ตราบใดที่เครือข่ายอุโมงค์เหล่านี้ยังไม่ถูกทำลายอิสราเอลก็ยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์
อาจารย์คิดว่าการประกาศสงครามต่ออิสราเอลของกลุ่มกบฏฮูตีนะคะในเยเมนมีผลแค่ไหนต่อสงครามครั้งนี้คะ
ครับ เมื่อคืนนี้นะ ทาง ผู้บัญชาการ ทหารนะ ของเยเมน นะได้ประกาศ สงครามต่ออิสราเอลนะแต่ทีนี้เราต้องเข้าใจ บริบทของเยเมนนิดหนึ่งนะฮะ เยเมนเนี่ยหลังจากเหตุการณ์อาหรับสปริงเนี่ยซึ่งเริ่มต้นในปี สองพันสิบ ปลายๆต้น สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะฮะ มันได้เกิดการล้มรัฐบาลอำนาจนิยมเนี่ยเกิดขึ้นทั่วภูมิภาคตะวันออกกลาง นะฮะเริ่มต้นที่ตูนิเซียแล้วก็ลามไปประเทศอื่นเยเมนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ ซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยเยเมนก็เปรียบเสมือนประเทศที่มี สองกลุ่มที่ต่อสู้กันนะกลุ่มหนึ่งเรียกว่า กลุ่มกบฏฮูซี่นะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มรัฐบาล ที่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศ มหาอำนาจในภูมิภาคอย่างซาอุดิอาระเบีย ทำสงครามกันมาสิบกว่าปีนะทาง ทาง ทางกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากซาอุดิอาระเบียรวมถึงซาอุดิอาระเบียที่เข้าไปแทรกแซงในสงคราม ไม่สามารถที่จะเอาชนะกลุ่มกบฏฮูซี่เนี่ยซึ่ง ได้รับการสนับสนุนจาก อิหร่านได้นะฮะ ก็เลยเป็นสงครามที่ยืดเยื้อแล้วก็สร้างความเสียหายมากในเยเมน อย่างไรก็ตามฮะคุณนามิแล้วก็ท่านผู้ชมนะฮะ ในรอบ หนึ่งปีที่ผ่านมานี้เนี่ยหลังโดยเฉพาะหลังจากสงครามยูเครนเนี่ยภูมิภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยมันได้เปลี่ยนแปลงไปนะฮะหมายความว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย ชัดเจนขึ้นว่าไม่ได้มีฐานะเป็นมหาอำนาจ ที่ควบคุมเบ็ดเสร็จได้เหมือนแต่ก่อน นะฮะ ทำให้ บรรดาประเทศต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยจากที่ต้องพึ่งพาสหรัฐอเมริกาในด้านความมั่นคงยกตัวอย่างเช่นประเทศอย่าง ซาอุดิอาระเบียเนี่ยซึ่งเป็นประเทศใหญ่ในภูมิภาคเนี่ยนะก็เปลี่ยนแปลงนโยบายต่างประเทศ จากเดิมในช่วงสิบกว่าปีนะนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์อาหรับสปริงเนี่ย เราจะเห็นว่าซาอุดิอาระเบียและก็อิหร่านนั้นเนี่ยเข้าไปทำสงครามตัวแทนนะในภูมิภาคนี้นะทางซาอุดิอาระเบียก็ได้รับการสนับสนุนจากทางสหรัฐอเมริกา แล้วก็ในขณะที่อิหร่านนั้นก็ก็เข้าไปสนับสนุนในกลุ่ม ต่อสู้ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในซีเรียไม่ว่าจะเป็นในเยเมนซึ่งเป็นลักษณะ proxy war หรือว่าสงครามตัวแทน แต่อย่างที่บอกไปว่านับตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนเริ่มต้นมานี้เนี่ยนะฮะ บรรยากาศเหล่านี้มันเปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ทางซาอุดิอาระเบียนั้นเนี่ยได้มีนโยบายต่างประเทศที่เป็นอิสระจากสหรัฐอเมริกามากขึ้น ซาอุดิอาระเบียจากเดิมที่ว่ายุทธศาสตร์ก็คือว่าสหรัฐอเมริกาตั้งไว้ว่าสหรัฐอเมริกาซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านนั้นต้องเป็นคู่อริศัตรูกันเนี่ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป ปรากฏว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ย ได้ หันไปนะเจรจานะกับทางกับทางอิหร่านโดยมีประเทศจีนเนี่ยเป็นคนที่เป็นตัวกลางในการเจรจา แล้วก็ตกลงว่าจะลดบรรดาข้อพิพาทต่างๆรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมานะเพื่อความมั่นคงนะของภูมิภาค เพื่อสันติภาพของภูมิภาคนะ แล้วก็ในกรณีของเยเมนเองด้วยเนี่ยนะฮะซึ่งแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยเยเมนก็ยังเปรียบเสมือนมีสองรัฐบาลก็คือรัฐบาลที่ เป็นรัฐบาลของกลุ่มฮูซี่ที่เคยสนับสนุนจากอิหร่านเนี่ย ก็มีผู้นำตอนนี้คือมะฮดีนะอันมาชัด ส่วน ตัวของรัฐบาล ที่สนับสนุนโดยซาอุดิอาระเบียเนี่ยรอชิดอัน อาลีมีเนี่ยนะก็เป็นรัฐบาลที่ เรียกว่าทั่วโลกนะให้การให้การยอมรับนะ อย่างไรก็ตามสองกลุ่มนี้เนี่ยเคยทะเลาะกันแต่ปัจจุบันเนี่ยปราณีประนอมกันมากนะแม้ว่ายังไม่รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เรียกได้ว่าตกลงกันว่าจะยุติความขัดแย้งต่อกันนะแล้วก็ มีพื้นที่การปกครองที่ที่ว่าตกลงกันนะ อย่าง การประกาศเมื่อคืนนี้เนี่ยเป็นการประกาศนะของฝ่ายทหารของกลุ่มฮูซี่นะ จะไม่ใช่อีกฝ่ายหนึ่งนะอันนี้เป็นข้อเท็จจริงประการหนึ่งก่อน แต่อย่างไรก็ตามในประเทศเยเมนนี้เนี่ย นะฝ่ายที่ติดอาวุธแล้วก็ถืออาวุธครอบครองอาวุธมีประสิทธิภาพในการรบนั้นเนี่ยคือฝ่ายฮูซี่เพราะฉะนั้นคำประกาศเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะ แม้ว่าจะไม่ได้มาจากรัฐบาลเยเมนที่เป็นหนึ่งเดียวเอกภาพแต่ก็ถือว่าเป็นคำประกาศนะฮะ จากทาง ฝ่ายการเมืองนะในเยเมนซึ่งมีศักยภาพทางด้านอาวุธนะทีนี้คุณนาโอมิฮะ ในรอบ ในรอบตั้งแต่สงคราม อิสราเอล ฮามาสเนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบห้าเข้าไปแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาทางกลุ่ม ฮูซี่นะของเยเมนเนี่ยได้ยิงขีปนาวุธเนี่ยเข้าไปใน เป้าหมายเนี่ยที่จะเข้าไปในอิสราเอลแล้วเนี่ยจำนวนสามลูกด้วยกัน แต่ก็ถูกสกัดนะจากอิสราเอลหมดเลยนะระยะทางจาก ที่เยเมนเนี่ยไปที่ อิสราเอลนั้นเนี่ยระยะ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ไมล์ อ่ะ หนึ่งพัน กิโลเมตรไอ้โทษทีฮะ หนึ่งพัน ไมล์ ก็ หนึ่งพันหกร้อย กิโล แสดงว่าการที่จะมี ศักยภาพที่จะยิงขีปนาวุธระยะ หนึ่งพันหกร้อย กิโลได้เนี่ย ฮูซี่ไม่ธรรมดา แล้วก็มีขีดความสามารถนะฮะ อย่างไรก็ตามผมจะ วิเคราะห์ว่านะคำประกาศของฮูซี่นี้เนี่ย มีนัยยะทางการเมืองมากกว่านัยยะทางด้านการทหารนะเพราะว่าประการที่หนึ่งนะขีปนาวุธของฮูซี่ที่เคยยิงเข้าไปนั้นก็ถูกสกัดโดย ระบบต่อต้านขีปนาวุธของอิสราเอลได้หมดเลยนะ แต่การคำประกาศเมื่อคืนนั้นเป็นนัยยะทางการเมืองที่กดดันอะไรฮะ เป้าหมายกดดันให้ทางเบนจามินเนทันยาฮูรัฐบาลอิสราเอลนั้นเนี่ย ให้บรรลุข้อตกลงหยุดยิงหรือว่า ceasefire นะ ถ้าหากว่า เกิด ceasefire เกิดขึ้นนะผู้คนนะในกาซานะก็จะ ลดการบาดเจ็บล้มตายลงไปนะแล้วก็ทุกอย่างจะกลับมาบูรณะ นะ นั่นคือแรงกดดันผมคิดว่ามีเป้าหมายในทางการเมืองนะแล้วก็ในบรรดากลุ่มที่ต่อต้านอิสราเอลในเวลานี้มันมีอยู่สองลักษณะคุณนามิกลุ่มแรกเป็นกลุ่ม resistance นะเป็นเป็นตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐ นะที่ติดอาวุธ และมี มีวัตถุประสงค์ที่ต่อต้านอิสราเอลนะกลุ่มที่สองเป็น รัฐบาลของชาติอาหรับนะที่ต่อต้านอิสราเอลด้วยกำลังอาวุธนะ ปัจจุบันนี้กลุ่มแรกดูเหมือนจะมีมากกว่านะกลุ่มที่เป็น non state actor นะ ทาง ใต้ของอิสราเอลนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มฮูซี่ในเยเมนทางตอนเหนืออิสราเอลนั้นเนี่ยมีกลุ่มฮิซบุลลอฮ์นะในเลบานอนนะ ส่วนในซีเรียนั้นเนี่ย มีทั้งรัฐบาลซีเรียที่ต่อต้านอิสราเอลแล้วก็มีทั้งกลุ่มติดอาวุธนะของพรรคบาธนะซึ่งอยู่ในซีเรียซึ่งต่อต้านอิสราเอลนะ ส่วนในอิรัก ในอิรักนั้นเนี่ยก็มีกลุ่ม ชีอะห์ที่ว่า ต่อต้านอิสราเอล นะ จะเห็นว่าเครือข่าย non-state actor ที่ต่อต้านอิสราเอลเนี่ยนะเรียกรวมกันนะว่าเป็น เอ่อ axis of resistance หรือว่า กลุ่มอักษะของการ ต้านทานต่อต้านนะซึ่งร่วมกันต่อต้านอิสราเอลเนี่ย ขณะนี้เนี่ยทุกกลุ่มได้ขยับตัวอย่างชัดเจนนะฮะ ทางตอนเหนืออิสราเอลเจอภัยคุกคามจากทางฮิซบุลลอฮ์ นะแล้วก็มีข่าวว่าทางซีเรียนะทางฝั่งอิรักก็กลุ่มเหล่านี้ก็ จะถล่มอิสราเอลนะและกลุ่มเหล่านี้ก็ได้ปฏิบัติการที่จะถล่มเข้าไปในฐานทัพนะของอเมริกานะในภูมิภาคนี้อยู่ หลายๆที่นะฮะ ดังนั้นที่เห็นภาพชัดเจนแล้วก็คือว่ากลุ่ม non-state actor เหล่านี้เนี่ยได้เริ่มต้นแล้วในการที่จะ โจมตีอิสราเอลจากหลากหลายแนวรบนะฮะ เมื่อพิจารณาอย่างนี้เนี่ยจากสถานการณ์เช่นนี้สำหรับอิสราเอลแล้วเนี่ยไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีสำหรับอิสราเอลเลยนะฮะ ลำพังต่อสู้กับฮามาสในกาซานี้ก็ลำบากแล้ว แต่เวลานี้ยังจะเจอ การต้านทานเนี่ยจากกลุ่มต่างๆเนี่ยสารพัดทิศทาง ไม่ใช่บรรยากาศที่จะเอื้ออำนวยในการทำสงครามให้กับอิสราเอลนะ ดังนั้น ผมก็คิดว่าด้วย ปัจจัยต่างๆฮะทั้ง การกดดันจากกลุ่มต่างๆทำให้อิสราเอลนั้นเนี่ย อาจจะไม่ต้องการเปิดสงครามหลากแนวรบฮะ ไม่มีใครอยากเจอสงครามที่หลากหลายแนวรบนะ ประการที่สองนะฮะ การต้านทานจากฮามาสนั้นเนี่ยดูเหมือนจะได้ประสิทธิภาพแล้วก็หยุดยั้ง ไม่ให้ land operation ของอิสราเอลนั้นเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์ ได้อย่างรวดเร็วได้นะ แล้วก็ชะลอออกไปได้มากต้านทาน ไปได้มากนะ แล้วก็ประกอบด้วยเหตุผลที่ประชาคมระหว่างประเทศในเวลานี้เนี่ย นะฮะ มีทิศทางที่จะเห็นใจชาวปาเลสไตน์เนี่ยมากกว่ารัฐบาลอิสราเอลนะจาก การกระทำที่ทำให้เกิดผู้บาดเจ็บเสียชีวิตล้มตายจำนวนมากนะฮะ หมายความว่าอิสราเอลนั้นเนี่ย ได้ พ่ายแพ้ทางด้านการทูตและทางการเมืองไปเรียบร้อยแล้ว แต่ในทางทหารนั้นอิสราเอลอาจจะมีขีดความสามารถศักยภาพในการที่จะ ทำลายกาซาหรือว่าในการที่จะสังหารผู้คน บริสุทธิ์ในปาเลสไตน์ต่อไป แต่กำลังการทหารอิสราเอลนั้นเนี่ยไม่มีขีดความสามารถในการที่จะทำลายฮามาสแบบถอนรากถอนโคนนะ ตามที่อิสราเอล ต้องการได้นะ ดังนั้นโดยสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งว่ากรณี การประกาศสงครามนะของ เยเมนนี้เนี่ยนะฮะมีลักษณะไป ในทางจุดมุ่งหมายทางการเมืองนะที่จะกดดันให้อิสราเอลนั้นเนี่ยได้ ceasefire บรรลุ ceasefire และก็ มากกว่าเป้าหมายทางด้านการทหารนะเพราะว่าจากระยะทางจากจากเยเมนเข้าไปอิสราเอลนั้นเนี่ยมันไกลอยู่นะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเป้าหมายในทางการเมืองนั้นมากกว่าแต่ว่าก็เห็นถึงการขับเคลื่อนของบรรดา กลุ่มอักษะ ของการต่อต้านเนี่ยว่าขับเคลื่อนพร้อมกันนะในขณะที่ฝ่ายชาติอาหรับที่ว่าเป็น state actor ทั้งหลายเนี่ยต้องก็เล่นบทอีกบทหนึ่งนะ state actor ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยก็ พยายามนะที่จะกดดันนะให้อิสราเอลนั้นเนี่ย บรรลุข้อตกลงหยุดยิงนะแล้วก็ช่วยเหลือ บรรดาชาติเหล่านี้ก็ช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์ในด้าน มนุษยธรรมครับคุณนาโอมิครับ
ค่ะ แล้วถ้าถามอาจารย์อาจารย์คิดว่าการบุกกาซาของอิสราเอลในครั้งนี้นะคะจะดำเนินต่อไปอีกนานเท่าไหร่คะ
ครับ จนกว่า ที่ถ้าถามในทางอิสราเอลนะฮะวัตถุประสงค์ทางด้านการทหารเนี่ยเขาตั้งเป้าชัดเจนอยู่แล้วฮะก็คือ ขุดการถอนรากถอนโคน กลุ่มฮามาสให้หมดสิ้นไปนะ ดังนั้นถ้าพิจารณาจากข้อเดียวนี้ตราบใดที่ฮามาส ยังไม่ถูกถอนรากถอนโคน ตราบใดที่เครือข่ายอุโมงค์เหล่านี้ยังไม่ถูกทำลายอิสราเอลก็ยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ ทางด้านการทหารและก็ยังไม่สามารถที่จะถอนออกจากกาซาได้นะ แต่เมื่อพิจารณาจากสภาพความเป็นจริงในสงครามแล้วเนี่ย อิสราเอลเจอแรงต่อต้านหนักจากฮามาสแล้วก็ เจอแรงต้านทานนะจากประชาคมระหว่างประเทศอย่างมาก เท่ากับว่าอิสราเอลนั้นเนี่ยอาจจะต้องคิดหนักในเวลานี้ฮะว่าจะดำเนินภารกิจต่อไป แล้วไม่ชนะ นะหรือว่า บรรลุข้อตกลงทางด้าน การเมืองผ่านช่องทางทางด้านการทูตนะเช่นอิสราเอลต้องการตัวประกันใช่ไหม ฮามาส คืนตัวประกันให้อิสราเอล แลกเปลี่ยนกับนักโทษปาเลสไตน์ที่ถูก จับกุมตัวคุมขังอยู่ใน คุกของอิสราเอลจำนวนมากนะจำนวนจำนวน หกพัน คนเนี่ย แลกเปลี่ยนข้อตกลงนี้กันนะ